สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ Notting Hill ครับผมที่ลอนดอนนะ เป็นเขตเมืองของเคนซิงตันครับ แล้วก็ย่าน Notting Hill ฮะ เริ่มเห็นตึกเก่าๆ แล้วก็ตึกสีๆละ ก็ Notting Hill นะครับเป็นย่านที่ ของเก่าเยอะ ของขายวินเทจเยอะ โดยเฉพาะที่ Portobello Market อ่ะครับ ใช่ Portobello Market เนี่ยก็จะมีของ antique ของแบบเฉพาะย่าน Notting Hill ของเก่าของวินเทจเครื่องแต่งกายเก่าหมวกอะไรอย่างเงี้ยก็จะเยอะมาก แล้วก็เริ่มเห็นตึกสีอย่างงี้ละ ตึกสีเนี่ย นะฮะ เป้าหมายของเราก็คือเราจะไปถ่ายตึกสีนะครับผมแล้วก็ The Bookshop ของ Notting Hill ที่ เอ่อเป็นฉากหนึ่งนะฮะในการประกอบเรื่อง Notting Hill หนึ่งเก้าเก้าเก้า ครับผม Notting Hill เนี่ยก็จูเลีย โรเบิร์ตกับ เอ่อฮิวแกรนต์นะ
มาถึงตรงนี้นะครับผมขออนุญาตเล่าเกี่ยวกับหนังเรื่อง Notting Hill นิดนึงนะ หนังเรื่องนี้ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า แล้วครับ Notting Hill นำแสดงโดยฮิวแกรนต์และก็จูเลียโรเบิร์ตครับ ชื่อไทยเนี่ยชื่อว่ารักบานฉ่ำที่ Notting Hill หนังเรื่องนี้พระเอกเป็นเจ้าของร้านหนังสือครับนางเอกเป็นดารานะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็ต่างกันต่างกันโดยสิ้นเชิงแหละ ทั้งสองคนก็ต้องปรับตัวเข้าหากัน ทีเนี้ยระหว่างเรื่องเนี่ยมันก็ดำเนินด้วยความสนุก comedy ด้วย อกหักนิดๆผิดหวังหน่อยๆ แต่ว่าลงเอยด้วยความรัก คือถ้าทุกคนดูแล้วเนี่ยแล้วทุกคนมาที่ Notting Hill นะ ความรู้สึกมันจะเต็มมากๆ แต่ว่าถ้าทุกคนไม่ได้มีโอกาสมา Notting Hill นะ แต่ได้ดูหนังเรื่องนี้ทุกคนก็จะหลงรักย่านนี้ เพราะว่าย่านนี้มันสวย มันจะมีฉากหลายฉากที่แบบเราไม่เห็นน่ะ ตลาดเช้า ตลาดต้นไม้ ตลาดของเก่าอะไรเงี้ย มันมีเขาเรียกว่าฉากสวยๆเยอะมากเลย แบบ feel แบบมาเต็มมากๆเลย ผมคิดว่าใครที่ดูนะก็รู้สึกว่าหลงรักหนังเรื่องนี้เป็นหนังรักโรแมนติกที่อบอุ่นมากๆครับ ลองหาดูนะครับ
นะ ฮิวแกรนต์ใช่แสดงนำ อ๋อเป็นย่านเมืองเก่าฮะ ที่น่ารักนะดิ เมืองที่ไม่ได้ออกเอ่อใน ในรูปที่หลายคนมาถ่ายก็ก็สวยนะ เนี่ย ก็สวย วันนี้ลอนดอนอากาศดีมากที่ ประมาณเจ็ดองศา แล้วก็มีแดดด้วยชอบมาก เพราะเรามาอยู่หลายวันไม่มีแดดเลย นะฮะหม่นหม่นสีเทาๆหมดเลย แต่ก็อย่างว่าฮะลอนดอนเป็นเมืองที่คาดเดาอะไรไม่ได้ เอาละอยู่ข้างหน้าผมแล้วร้าน โอ๊ยแดดจ้ามากดูดิ อยู่ ข้างหน้าผมแล้ว The Notting Hill Bookshop ครับผม ตอนนี้มีพี่น้องมาต่อกันถ่ายรูปอยู่
Line up.
เออ มาแล้วนี่เลย ซื้อก็ได้
This is the line up
อีคิว
No.
ก็ส่วนใหญ่ร้านนี้มาก็ต้องต่อแถว เนี่ยนะถ่ายรูปนะครับ จริงๆอ่ะนะครับผมอ่านมานะฮะตัวร้านเนี้ยถูกถูกเอ่อ จัดแพลตฟอร์มก๊อปปี้ไปแล้วก็ไปย้ายไปอีกที่หนึ่งนะไม่ได้ไม่ได้ถ่ายในร้านนี้นะเพราะร้านนี้สถานที่เล็ก แต่สร้างได้เหมือนมากอ่ะในหนังอ่ะ
โอเคครับ อย่างที่ผมบอกคือร้านนี้เป็นร้านขายหนังสือจริงที่ถูกก๊อปปี้ไปถ่ายนะเป็นฉาก เนี่ยครับเดินผ่านมาแต่ยังไงก็ต้องถ่ายนะเนี่ยครับเขาแอคท่าถ่ายรูปกันผมก็ได้รูปมาครับ สวยงามแล้วก็ชอบมาก
โอเคฮะถ้าเรามาอยู่ที่ตรงนี้นะ ผมได้รูปละ ก็ต้องเหมือนลักษณะเหมือนการเข้าคิว เข้าคิวแล้วก็เหมือนไม่ได้เข้าคิวเป็นแบบเป็นลายแบบมาตรฐานนะ แล้วก็เหมือนมองหน้ากันแล้วก็คุณมาจากฝั่งไหนบางทีมีสองฝั่งบางทีมีสองฝั่งบางทีมีฝั่งเดียวฮะก็เรามองหน้ามองตากันแล้วก็จับจังหวะเอานะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างในนิดนึง บรรยากาศข้างในฮะ ก็มีหนังสือของ นิยายในทางนิยายเรื่องต่างๆ คนเยอะนะเขาได้แค่นี้เดินแค่นี้เรา โอเค เหมือนมาถึงไม่ครับเหมือนมาถึงที่ เหมือนเหมือนมีส่วนร่วมส่วนหนึ่งที่ น็อตติ่งฮิล แล้วก็เหมือนได้เข้าฉากหนัง น็อตติ่งฮิล อะ โอเคฮะต่อไปเราจะเดินไปที่ แถวแถวบริเวณ Portobello Market นะฮะแล้วก็ ก่อนที่จะถึงหรือเลยไปสักนิดนึงนะเราจะเจอตึกที่ไล่เรียงสีของย่าน Notting Hill ฮะ Thank you. Yeah. The Travel Bookshop ฮะ
Location จริงแต่ไม่ใช่
เป็น location จริงใช่ที่เอาร้าน bookshop เมื่อกี้ มาจำลองในหนังนะ ก็ยังทิ้งโปสเตอร์ตรง หน้าร้านไว้เป็น เอ่อจูเลีย โรเบิร์ตกับฮิวแกนฮะ สักหนึ่งแชะนะ นี่เดินมาเรื่อยๆแล้วเจอประมาณร้านหมวกประมาณนี้ นะฮะร้านหมวกร้านกาแฟ ร้านขายเสื้อหนังอะไรอย่างเงี้ยอุปเอ่อร้านขายพวก เอ่อเขาเรียกว่าของ antique ที่เป็นรูปปั้นเก่าๆยังมีนะ นี่ ตู้โทรศัพท์ก็ได้เปลี่ยนเป็นตู้กดเงินละ
ต่อไปก็จะเป็นย่านตึกที่เขาทาสีแปลกตาสีสดใสสลับกันไปกันมาสวยงามครับ คือย่าน น็อตติ่งฮิล เนี่ยบ้านสวยละแวกนี้สวยหมดเลย แล้วก็มีละแวกที่ตกแต่งด้วยสีสันเนี่ยสวยงามแปลกตาจนเรารู้สึกว่าเราต้องหยุดถ่ายรูปครับ เยอะมาก
อ่าตอนนี้ผมอยู่แลนด์มาร์คที่สำคัญอีกจุดหนึ่งของทาง Notting Hill อะนี่ ข้างหลังผมก็เป็นตึกสี นี่เป็นตึกสีเดี๋ยวเราถ่ายรูปที่นี่นะครับเป็นที่สุดท้าย หลังจากที่เราได้เก็บร้านหนังสือไปละ สวยมากเลยแต่ที่นี่เขาก็จะขายของเนี้ย เนี่ยฮะ เครื่องเงินแหวนสร้อยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีนี่เป็นร้านกระเป๋าหนัง นี่เป็นหมวกจริงๆหมวกสวยเยอะนะ โอเคถ่ายรูปกันเถอะ ผมใกล้จะถึง นี่ฮะของ antique สวยๆทั้งนั้นเลย นี่เป็นจุดท้ายๆแล้วของซอยที่ เอ่อเรียกว่าทาบ้านสีๆหลายสีอ่ะ เนี่ยเป็นภาพแบบฟิล์มเก่าๆเนี่ย สวยมาก สวยมากสวยมาก นี่ฮะเป็นร้านของเก่าของประดับตกแต่งบ้านเนี่ย แล้วมีรูปควีนอลิซาเบธด้วย นี่คือรูปควีนอลิซาเบธตอนสาวๆนะ สวยงามมากเลย โอเคครับผมก็จบนะสำหรับการมาที่ Notting Hill เดินน่าจะครบละก็หวังว่าคลิปนี้นะฮะจะได้เติมเต็ม คนที่ดูหนังเรื่อง Notting Hill นะ ในตอนเด็กหรือว่ามาดูตอนนี้ ก็น่าช่วยได้เห็นบางมุมของเมืองนี้เมืองที่น่ารักนะฮะก็เติมเต็มตัวเองของผมด้วยนะฮะที่ได้มาเห็นที่นี่ ได้เห็นร้าน ขายหนังสือที่พระเอกนางเอกเนี่ยไปจีบกันไปเจอกันนะฮะ แล้วก็เห็นย่านทาวน์ต่างๆของ Notting Hill นะครับตื่นตื่นเช้านั่งรถไฟมา อากาศดีด้วยวันนี้โชคดีมาก ก็โอเคครับผมแค่นี้ฮะบ๊ายบาย